ไปเซอร์ไพรส์งานวันเกิดเพื่อนแอปกันนะฮะ โดยมีเพื่อนวิว เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ไปเซอร์ไพรส์งานวันเกิดของเพื่อนแอปกัน เดี๋ยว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 
ท่านเลย
เฮ้ยมีของขวัญมีของขวัญ
ถือเร็วเกียเกีย
เฮ้ย พี่น้อง หัวโจกมูได้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อนไปก่อน
เกียเกีย
อันยี่ห้าบ่
ชูอย่าปากมาพี่
มึงอย่าปากนะ อันนี้ อันนี้
หืม
อันนี้เอ้าล่มมา วิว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  กูเอาแม่กูมาได้วิวนี่เฮ็ดเสียเด้อ
อืม อืมกูอยากขี่ขี่ พี่
ไอ้ยะ ไปยังไปยัง
พี่จุดจุดใส่มันเป็นเทียนบ่ไหมดอก
เอ้ยไปยังดอก อันนี้แห้งละลายไว้เด้อนี่
อันใด
อันยี่ห้าเนี่ย
อีหลีเลย
เออจุดตัวนั้นค่อยค่อยไปอันนี้ก็ได้
เออ
ค่อยไปหอพุ่นค่อยจุดตัวยี่ห้าก็ได้
เออ ถูขวานอย่าปากนะอย่าปากอย่าปาก อ๋อมันคือบ่อยู่พี่
อันนี้สุขสันต์วันเกิดเพื่อนแอป ไม่มีใครคบก็คบกันอยู่สามคนนี่แหละ
มันบ่อยู่
อะไรวะทิมรถไป
อ๋อมันคือบ่อยู่
ว้าข่อยบ่มีของขวัญให้แอปซ้ำมีรีวิว
เป็นหยังเอ้ามึงจุด
ไปหอดใกล้ๆทั้งจุด มึงขากูแน่
มึงบอกน้ำมาถือ มากินคือที่แอปมึงด้วย
มานี่มานี่ฮัมมานี่ฮัม
มา
ใส่ ไปยังไป จุดจุดเลยจุดเลย
มันเห็นรถ
มันสิมาใส่
มันอยากไปหันแหละ
มันย่างมาหยัง
ไปซื้อของ มันเห็นรถเท่า มันเห็นรถเท่าแบบนี้
กูว่าถือไปเลยบ่ต้องจุดดอก
เอาแต่ค่อยจุดแล้วเนาะ
เออเออแม่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงห้องเด้อมึงร้องเด้อ มันเห็นรถเท่ามันเห็นรถเท่าแล้วมัน
เอามันมันย่างไปใส่
มันยางมาแต่ซื้อแล้วเราแข็ง โอ้ยเอาแม่งเด็ก
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เอาไม่เอาดู
สอง Happy birthday to you
พิงมีเห็นแล้วกูเป็นว่า
มึงหูแล้ว
ไปจุดไว้
ยังลูกมาเดี๋ยวเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันลูกเดี๋ยว
ใจดอง
นะ
มาจากอะไรวะ
มานี่ Happy birthday กูบอกให้มึงไปหากูอยู่เฮือน
ก่อนปิดไปก่อน
สวัสดีจ้าพี่น้อง
อ่ะบอกว่ามื้อนี้มื้อนี้งานหยังมื้อนี้
สวัสดีจ้า วันเกิดของคุณแม่แอฟนะคะ มาดูบรรยากาศกันนะคะ
อุ้ยขบแก่งเลยมื้อนี้
ไปหลีก่อนไปหลีก่อน
ทำทาบ่เห็นเอาเด้อ
เออทำไว้ไปหลีโตในเงินตัว
ครบยี่สิบห้า
เออมันมันล่มไปเปล่าเนี่ยไป
ครบยี่สิบห้า ปีนะคะ
ครบครบกี่ปีนะคะ
ยี่สิบห้า ปีนะคะ
เพียงยังกูถิ่มปะเลงไปกลาง
<laughs> กูบอกว่าให้ไปหากูอยู่เฮือนบักเสือดำๆนั่นมึงโผล่มาหยังนี่
Happy birthday to
โอ้ยของใครเนี่ยอีผิงอะ
ของแม่แอฟค่ะ
มึงใส่หยังให้กู
ของวิว
แม่วิวเวนไหน
อีวิว
กูสารภาพว่ากูลืมบัญชีงานวันเกิดมึง
แม่
บ่เป็นหยัง
กูสั่งบ่ทัน
บ่เป็นหยัง
ขอโทษด้วยเพื่อนเด้อ
บ่เป็นหยังว่าแตะมัว
แม่ฟัง
แค่
ฟังเกต
เออเออเออ
เนี่ยวิญญาณลังบ่
ของชิ้น นี้แม่วิวตั้งใจทำที่สุดแล้วลองแกะ
after party บ่
แกะ
แม่วิวอะไรหยัง
นี่แม่วิวได้เป็นผู้เฮ็ดนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเป่าเค้กก่อนค่อยแกะเอออ่ะลูกลูกเป็นผู้ถือลูก ลูกเป็นผู้ถือเด้อลูกเด้อถือไปก่อนลูกเดี๋ยวให้แม่แอฟค่อยแกะแป๊บนึงแป๊บนึง
เกตบอเอาให้ออเกต อาเกตเอาเกตเอาลูกอ่ะ เอาดูดูทำไทยข้างนอกไปย่างไป
เออ
เร็ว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 กูอยู่ทำงานย่างไป สั่งผ้าอีกแล้ว
เอาไม้เด้อเอาไม้เด้อ
กูอยู่ผิดแล้วอุ้ยกู
เอามาแต่ยังงงเลย
กูมาเมื่อกี้เลย
เอาไม้เด้อมึงขอไปในเฮือนเด้อเอาไม้เด้อเอาไม้เดี๋ยวกูอีเคาะประตูเด้อโอ้บอบอเดี๋ยวนับหนึ่งสองสามเด้อ
เดี๋ยวกูเอาไปว่าแขก
หนึ่งสองสามเอาออกมา Happy birthday to you Happy birthday
To you Happy birthday Happy birthday
มาไหนหนูพี่ มาหาเพื่อนรักหน่อยเด้อดับดับดับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้บ่ต้องเป่าเนี่ย
เจ้าภาพเจ้าสถานด้วยนี่โอ้เอาไว้พ่อให้แม่แอปนะลูกเร็ว
ขอให้แม่แอฟสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เออกูชื่นใจเด้
อ่ะเปิดไฟ
ขอให้ได้ผัวรวยๆมั้งสิ
แน่
หยุดเดี๋ยวนี้แม่แอฟสิอยู่แบบธรรมชาติ
Thank you
นี่ลงโทษอีหลี
เสียงหัว
ของขวัญหยังนี่
เอาแกะแม่
แกะแกะ
ฮะแกะแกะแกะ
เอากูว่ากูมาว่างเลยนี่นะ
ของแม่กูได้รีวิวเนี่ยเสียเด้
มามาแกะอยู่นี่มาแกะอยู่นี่
อ่ะแกะเร็วแกะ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 นะแกะเลย
แม่แอฟแกะ
เออเออเออแกะแกะ
อ่ะแกะแกะแกะอ่ะแกะเอาเบาลง ไปไปทุกนั่งนั่งนั่งไปไปนู้นกลับไปห้องเพื่อนเพื่อน
อย่างจริง
อีแม่วิว
กินหมูดิกินเปียหุ่น
เออของแท้
เออได้การได้การ
อ่ะแกเบิ้งแกเบิ้งอันนี้ของแม่วิว
อย่างเนาะมันใจระเบิดหรือเปล่า
แอบกูจำได้แค่ว่า
มันว่า
รอบที่แล้วเขาออกกันว่างานมันเกิดมึงมันว่าแต่กูลืมมันที่
กูโแต่กูยังบ่มั่นใจกูยังทักไปถามหมิวเลยเป็นวันเกิดเอง
เออเออ <laughs> วิวภารกิจเขาคือไปเอารถเด้ เดี๋ยว
แม่
แกซะก่อน
แม่พันหน้า
งูหมาเห่า
มึง
ไป
มึงได้ยินเสียงรถกูอยู่บ่
แม่
เอาอีผิงกับบ่มาอีมิวกับบ่มามันเป็นสีแล้วมันอย่างว่า
แม่ หัน หน้าไป
ฮะ
หัน
หันหน้าไปหันเออ
ต่อไป
หันหน้าไปหันหน้าไป
หันไปหันเดี๋ยวเราดีทำไมไว้
มึงเบิ่งไว้แล้วมึงมีลูกกันสิจังสี่ละหนูเอ๋ย
บ่แล้ว บ่แล้วย้อนลูกกูนี่ละสู
เออ
เอาหนี้ไปหมองไม่นะก็ได้ที่สิให้เจ้าของวันเกิดแก
เรียวเรามาสู่
เอาไปหมองไม่นะ ลูกกูอยากหูกลัวอีก
กูบ่ได้เบิ่ง
แบบอ้วนอัว
ขนมเค้ก
อย่ามาบอกเลยนะเอาไว้
เกดจังเป็นอีหยังนะเร็วๆ
เลี้ยวเราบอกมันเป็นสื่อของข้างในเห็นไหมแอบบอก
เอามาเร็วๆมาเร็ว
เกดเป็นหยังป้านี่
แอบแอบแกไม่แกเดี๋ยวละ
มาให้แม่แอบแกะ
แกเดี๋ยวละแกไม่แกเดี๋ยวละ
กลัวมุกมันต้องไปกินขนมเปียแบบสิบสองอันแน่นอน นี่อัน
เปียแบบอันใหญ่บ่
หันหน้าไป
โอ้บ่
บาทแบบไก่
พิง
โอ้บ่
คลิปมันก็อยู่ประมาณชั่วโมงหนึงพอแกวันใดอยู่
แกพันแล้วอีกบ่สัว
คุณยายมันบอกว่าซื้อเบียร์ไปยังสลองอันเด็ดเด็ดหมอลำบอกว่า
เอาสิได้เบียร์ใส่อุ้ยดูวันที่
เออ
แมวหันหน้าไป
สิบสี่บ่บ่รับบาทเฮา
แฮะแม่แอฟหันหน้าไปหันหน้าไปแม่แอฟแม่แอฟ
เกตเร็วๆก็เกตเร็ว
แม่แอฟหันหลังแม่แอฟ
อย่าเอาคลิปมาบังสิล่ะ
บ่เห็นดอกลูก
ๆเร็วๆเกตให้แม่แอบแก
ไว้ไว้กู ไว้ไว้กูหิวเบียร์แล้ว
เออ
มึงหนาพอได้นี่
เร็วๆของแม่แอบไปให้แม่แอบแก
มึงหนูไข่เวลามาจากชั่วโมง
ใครใครมึงมาจากสมอง
ช็อตแจ้ง
เอออยู่กันสองคนเลยสู
อุ้ย
เรียกอะไรมาสู เอามันยัง
เอาว่าไหนอีกบ่
อีหมูแอคชั่น เอามาบัดนี้รอบสุดท้ายมาให้แม่แอบแกะแกะ
อาเกตมากกว่านี้เออ
เขาแม่กูจะซื้อเลย
เออหยุมกันเลยเด้อสูบัตรนี่
ได้แล้วบอก
เออน้ำกัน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 
เอาให้น้องเกตให้น้องถือ
อ่ะแม่แอฟรับตารับตาหันหลังหันหลัง
เอาของลงนะ
อันนึง
Happy birthday to you
เออ
มันคืออหย่างอะลูก
กระเป๋าค่ะเดี๋ยวนี้ส่งมาให้ร่วมเงินกัน
บู๊ย
ร่วมเงินกันกับแม่แอฟ
แม่
ฮะ
ร่วม
เออเออ
ร่วมเงินกันกับแม่วิวคนละห้าร้อย
เออ ป้าโถ ตายเพราะง่ายมันเกิดมันมึงตกสองเท่าได้ไหมแอบคือกันแหละกับงานแต่ง
มือเสามันก็โอนให้กูสามพัน
ป้าดอุ้ยเพื่อนรัก ฮะ
กูดึกมือ
รถกูว่างอยู่เด้ สองคันก็ได้อยู่เด้นี่เออ ใส่มึงกันนะอุ้ยแพ็กเกจคือดีเถอะลูกใส่มึงนึกแกะมึงนึก
ดีนี่แกมึงนี่แกมึง
แกะมึงนึกลูก อ่าดูคืองามเถอะลูก
รวมเงินกันหาร้อย
อู้ ซี พี เอส ป้าด
ยังนี่เข้มขัดบ่นี่
อู้คนสวยเลยวิว
เฮ้ยอย่ามาอยู่ของแม่แอบ
ว้ายพอหนูยับออกพอหนูน่ะ โอ้มิวสิคือสวยเถอะลูก เปเวอร์เปเวอร์อุ้ยวิวกระเป๋าสวย
นี่นะคะสวยไหมคะถ้าถ้าถ้าอยากได้กดสั่งเลยนะคะ
ขายของแล้วหนึ่ง
เขาแบกเขาบอกแม่ทิ้งไว้แล้ว
นี่นะนี่นะส่องกล้องเลยนะ
นี่บ่
ดูชัดๆนะ
อุ้ยสวยเถอะวะ
สวยไหมสวยไหม
สวยมาก
เฮ้ยอย่าจับสิ
อ๋อค่ะค่ะค่ะเออค่ะค่ะโอ้ยเนาะ
ขอบคุณนะคะ
ไม่ไหมครับ บักลาครับมอไซค์เป็นอยู่อ่ะ
พี่วาง
ไป ไปดีกว่าเพื่อนขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อขอให้ร่ำให้รวยเด้อเพื่อนเด้อเออ
สองแนว
บ่ต้องมีผัวเด้ออยู่น้ำเฮานี่แหละ
ดีใจไหม
โอเคโอเค
อย่ามาข่มขืนกูเด้อ
เออบ่บ่เหลือ
ดีใจไหม
ไปละนี่ก็
กิน
สิต้นหมูพี่น้องหมูบ่มีคนคบก็เลยต้องมา
เอาจานไว้บอก
หมูวิววิวหมูบ่มีไผคบก็เลยต้องมา
กินเขาเป็นคนดี ไอวิว
กระเป๋าสวยกระเป๋าสวย
กูคือปกติสิ กูบ่แจกนะมึงเหรอยับนี้ จอมปลอม
เอามึงขึ้นมานั่งนี่
เอามึงให้กูนั่งใส่มึงไล่กูหนีบอกกูหนีได้บาดนี่
มีแต่แนวไปอีนี่ก็ได้
เออคนอีเวนต์ไลน์เนาะ
เออปวดโคเนาะ
จุดต้นถามเนี่ย
แอปมึงถักหาอีเวนต์อีอีเวนต์ใหญ่ละบ่
เออ
มัน
มึงคิวมึงว่างอยู่บ่เออ
บ่ว่างจักหน่อยกูก็ไป
และธุรกิจใหญ่ลูกขอ
แซ่บปะลูก
โทรศัพท์บอกว่า
ยิ้มหวานได้ไหม
แม่คุยธุระว่าสัตว์
วุ้แซ่บปะ
เอามีดบอกเอามีด หนูมึงก็ให้โอกาสมันบอกแน่
หอยบ่หลายสู
อุ้ยสู กระโผดเนาะ
จะสั่งเอาเบียร์มือ
เดี๋ยวสั่งมันเอาเบียร์แล้ว
กินเบียร์มือ แต่ความมันเกิด
เออ ตั้งใจกินหลายกว่าน้ำมูน้ำพวกแน่ พูน่ะ โอ้ย มันบ่ได้กินข้าวเที่ยงบ่วะ ตั้งใจกินหลาย เออโอ้ยเขาว่ะ โหดพ่อ โอ้มันแต่ไก่เนาะ มันแซ่บบ่ลูก โอ้มันก็แซ่บเถอะวะ เบ้ย แซ่บปะ
แก้ว
เอามันเฮียบ่ลูกเดี๋ยวแม่พิงเสียถ่ายลูกมั้ง อ่ะยังก็ลูกว่ายังกับพัน
นี่นะคะอย่าไปอย่าไปเชื่อแม่ผิงนะคะ โทรหาเป็นสีสายไม่มาเลยค่ะ
กูให้กูถ่ายรูปซะก่อน
อ่ะเป็นยังเป็นยังโทรหาแม่พิงบ่ติดบ่ลูก
ดีๆนะมึงเอาลงดีๆมือเออ
ไม่ ไม่ติดก็เพราะแม่ผิงไม่รับค่ะ เพราะว่าแม่ผิงนะคะ ไม่อยากมาใช่ไหมคะ
โอ้ยแรงมาก เสียงอู้เสียง
บักหนูบัก
อ่ะพี่น้องขออนุญาตอย่าว่ากันเด้อโดนโดนเถื่อสองสามมือเถื่อ <laughs> โดนโดนเถื่อ
มันจะเมาบ่ได้สูนี่
เฮ้ยกูเคยบ่เคยกินเด้อหนู
แต่ลองชิมนะ
จะ ซิมกันนะ เป็นไงรสชาติ
มา
<laughs> เป็นไงรสชาติ
ขม
ขม
เออกูไม่สิกล้ากิน
กินโค้กเลยปะเนี่ย
เอาซิมบังซิมบังซิมบังเออซิมบังสักอัน
ซิมบังบ่ อันนั้นจักหน่อยเด้อคัน
บันเทือซิม
เออจักหน่อยสีพ่อไปไหนอ่ะ
บันเทือซิมโอ้โหเลยเด้
โอ้โหเลยเด้
<laughs> โอ้โหเลยบ่
บอกแล้ว
แม่ซิม
ซิมบ่
เลยซิมเลย
กองเสียหลายแล้ว
เอากองเบิ่งเด้อกองเสียว่าซิมเลยซิมเลยว่าซั่น
นี่ไอ้นิ้งชิมเลย
ซิมเลยว่าซั่น
ชิมเลย ซิมนะชิมเลย
ฮะ ซิมเลยบ่เอาซิมเลยซิมเลยซั่น
เลย รอดูหน้าตานะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ
กินแล้วแล้วหน่อย
้ ย อ่ะอ่ะให้ซิมเลยเนาะ
เราชิมเลย
มันมันสิเป็นอะไรก่อน
มันจะเป็นแบบฮ่า
ว้าย
ใช่ปะ
อย่าอย่าหุ่นมันตก
อย่าพึ่งเอา
หืม
แม่พิง
เอาเอียงละลูก
หมดแก้วแล้วนะ
เบิดแก้วเลยบ่ เอา
เกดบอกว่าให้ซิมบังซิมบังเขาอ่านว่าซิมบ่นี่ คนอื่นเขาคิดหอนคอแก้วไม่พิงอ่ะเอาเอาเอา
เอาแม่นซะบ่อันแต่ว่าซิมแม่พิงกับเบิดแก้วเด้อล่ะลูก เว้ยเนาะอ่ะไปบ๊ายบายกันบ๊ายบาย
เขา บ๊ายบาย